การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2022 จนถึง 30 กันยายน 2025 ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่า ฝ่ายกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 1,110,560 นาย กองทัพรัสเซียเสียกำลังเพิ่มเมื่อวานนี้ 970 นาย รถถังถูกทำลาย 11,222 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 4 คัน รถเกราะลำเลียงพลและรถเกราะต่อสู้ถูกทำลาย 23,291 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 1 คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย 33,311 กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม 27 กระบอก เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง MLRS ถูกทำลาย 1,505 ถูกทำลายเพิ่ม 1 ระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานถูกทำลาย 1,224 ในภาพประกอบการเล่าเรื่องนั้นเป็นภาพการฝึกซ้อมรบของทหารยูเครนหน่วยต่างๆครับ เมื่อวานนี้มีรายงานว่ากองทัพยูเครนได้ทำลายขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-400 Triumph ของกองทัพรัสเซีย 1 ชุด ในพื้นที่ประจำการแนวหน้า ต่อไปครับ เครื่องบินรบรุ่นต่างๆ ถูกทำลาย 427 ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆ ถูกทำลาย 346 ลำ ถูกทำลายเพิ่ม 1 ลำ คือรุ่น Mi-8 โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย 65,303 ลำ ถูกทำลายเพิ่ม 301 ลำ ในช่วงนี้กองทัพรัสเซียก็มุ่งเน้นในการใช้โดรนคามิกาเซ่เป็นอย่างมากครับ บางสัปดาห์ก็โจมตีครั้งละ 50 ลำ 70 ลำ 100 ลำ และมากสุดก็ 600 ลำครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนที่ประจำการในจุดพื้นที่สำคัญต่างๆ ได้ทำการสกัดกั้น โดรนส่วนมากนั้นสามารถสกัดกั้นไว้ได้ครับ แต่ว่าโดรนจำนวนหนึ่งได้พุ่งทะยานเข้าใส่อาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้าง และพื้นที่เป้าหมายของพลเรือน และพื้นที่เป้าหมายอื่นๆ ในยูเครน ต่อไปครับ cruise missile ถูกทำลาย 3,790 ลูก เรือรบถูกทำลาย 28 ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย 1 ลำ รถบรรทุกน้ำมันถูกทำลาย 63,241 คัน ถูกทำลายเพิ่ม 90 คัน กองทัพรัสเซียได้มีการเสริมกำลังพล และมีการขนส่งการสนับสนุน ให้กับกำลังพลที่อยู่หน้าแนว ก็มีการใช้รถบรรทุกนั่นแหละครับ รวมทั้งรถบรรทุกขนส่งเชื้อเพลิง ขนส่งอาหาร ก็ถูกยูเครนเข้าทำการสกัดกั้น โดยการใช้โดรนคามิกาเซ่และใช้อาวุธชนิดอื่นๆ เพื่อสกัดกั้นการเสริมกำลังพล การเสริมความช่วยเหลือทางด้านการทหาร จากแนวหลังของรัสเซียไปยังทหารที่อยู่หน้าแนว อุปกรณ์พิเศษของกองทัพรัสเซียถูกทำลาย 3,979 รายการ การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับ พื้นที่ที่ยังคงมีการสู้รบกันอย่างหนักยังคงอยู่ในพื้นที่ภูมิภาคโดเนต ลูฮาน ซาโปริเซีย เคอร์ซอน รวมทั้งในพื้นที่จังหวัดคาร์คิฟ และพื้นที่แคว้นคุชประเทศรัสเซียครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ